บทที่หกเอวามินสตังเอกังสมะยังพักทวาราณสิยังวิหารติอิสิปัตเนมิฆาเยตาตาละโคพภะควาปัญจวะขีวันเจวะขีเยปิภูอามันเตสิ พเวมีพิกาวีอันตาปพัสสิเตนะนะเสวิตาพายุยจายังตามีสุกามสุขันลิกานุโยโคหหิโนคัมโมโพชุชนิโคอะนาลิโยอันาถะอะนาถะฉันหิโตโยจายังอัตากิละมะกะมะพานุโยโคทุโโหอนาลิโยอันาถะอนัตถะฉันหิโตเอเตเ ขวีอุปโออันเตอนุปะคัมมะมันนิมาปฏติปะทาตะถาคตเตนะอบิสัมพุทธาจากโุกรณียานัตลณีอุปสมัยะาิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กัตตมาจะสาพิทาวิมันนิมาปฏิปทาตถาคตินะอภิสัมุทาจักูการณียานัตการณีอุปสมายาอภิญญาญาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติอายะมีวะอริโยอัตถังกิโกมาโคเสยญทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายัมโคสาอยัโคพิกาเวมันนิมาปฏิปทาตระ ทาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณียานะการณิอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายานิพพานายาสังวัตสังวตตาอิทังโคอิทังโคปานาภีขวีทุกขาทุกขังอริยสัจจังชาติปีทุกขาชลาปีทุกขามะระนำปีทุกขังโสกปะริเทวัตุขาโทมานัสุปายาสาปิทุกขาอั ปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิหิวิปโยโคทุกโคยำปิดชังนราภิตตัมปิทุครังสังคิตตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโคปานพีขวีทุกขสมุทโยอริยสัจจญาญังตันหาโปโนภวิกานันทิลาคาสหะตาตาตาลตาตาลาพินันทินิเสรยธิทังกามตันหาภาวตันหาวิภาวตัณหาอิทังโขปานพีขวีทุขานิโรธอริยสัจจโยตันสาเยวะ ตัณหายะอาเสวะอาเสวะวิลาคะนิโลโทจาโคปตินิสักโคมุติอานารโยอิทางโคปานาพิขวิทุกขานิโลทคามินีปติปทฏาอริยาสาจัจจยะ ยะมีวะอริโยอัะทังขิโกมัคโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัดโปสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทธาทุกขังอริยสัจจัำติมีภิกขวีบุเพอนันตลสุเตสุธรรมิสุจักุขทปาติยานังขุทาปาติปัญญาขุทาปาทิวิชามิทปาทิอาโลโกขุทาปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปรินเยยยัมติมิภิกขวีบุเพอนันตลสุเตสุธรรมิสุจักุขุทปาติยานังขุทาปาติปัญญาขุทาปาทิวิชามิทปาทิอาโลโกขุทาปาทิตังโค ตัมหุปนิธังทุกขังอริยสัจจังปาริญญาตังติเมธีพิกวีบุพีอนันตสุเตสุธรรมเมสุจักุทาปาติยานังอุทาปาติปัญญาอุทาปาติปัญชาอุทาปาติอะโลโกุทาปาติทธิทางทุทกขสมุทายโยอริย <OLED> ส <mel> ัจจ <sogar> <mel> ังติเมธีพิกวีบุพีอนันตสุเตสุธรรมเมสุจักุขุทาปาติยานณุทาปติปัญญาอุทาปาติวิจเจอุทาปาติอะโลโกุทาปาติ ตังโคปานิตังทุกขสมุทะโยอริยสัจจังปะหาตัพันติมีพิกเวบุพิอานัณสุเตสุธรรมีสุจักขูงุทัปาทิยานุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิจาอุทัปาทิอะโลกะตังโคปานิตังทุกขสมุทะโยอริยสัจจังปะหินันติมี พิกาวีบุเพอานัลุสุเตสุตรรมีสุจักองอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติมีพิขาวีบุเพอานัลุสุเตสุตรรมีสุจักองอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตัมโคปนิถังทุกขานิโรโธอริยสัจจัน ชั้นฉิกลกาตพันติเีพิขวเวบุเพยานันนุสุติสุธรรมเมสุจักขมุทัปปะิยานังุทัปปะิปัญญาุทัปปะิวิชาอุทัปปะิอารมโกุทัปปะิตังโคปานิทางทุกขานิโรโตอริยสัจจชั้นฉิกาตพันติมีพิขวเวบุเพยานันนุสุติสุธรรมเมสุจักขมุทัปปะิยานังุทัปปะิปัญญาอุทัปปะิวิชาอุทัปปะิอารมโกุทัปปะิ นิธรรทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติมีพิทเวบุพเพอานัณสุเตสุธรรมิสุจักุงุทธาปฏิยานังอุทธาปฏิปัญญาุทธาปฏิวิจาวุทธาปฏิอารมโกุาปฏิตังโคฏนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจ์ภาเวตัพพันติมีพิทเวบุพเพอานัณสุเตสุธรรมิสุจักุงุทธาปฏิยานังอุทธาปฏิปัญญาุทธาปฏิวิจาวุทธาปฏิอารมโกุทธาปฏิตังโค ปานิธังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาวิตังติมีพิขาวเพอ,อนัน,นุสุเตส,สุธรรมเณสุจักขุขุทัปปะทิยนานังขุทัปปะิปัญญาอุทัปปะิวิชาอุทัปปะิอารมโขขุทัปปิ ยาวะกีวันจะมีพิกเวอิมสุจัตุสุอาลิยาสเจสุเอวันติปาลิวตังทวารทศากาลังยะถาภูตังยานทัสนะนะสุวิสุทังอะหูสีนีวตาังตาตวาเนวะ ตาวาหังพิขาวิสัทธสธัทธ,ธีวเกโลกสมาราเกสัพรันหามากสัจส,าสามะมณภะลาหามานิยาปะชายะ ส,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 สัจชายะสัตถีวัน oh. ุสายะอนุตตังสัมมาสัมโพธิงอะภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงห์โตจักโขมีมีพิขาวีอิมีสุจตุสุอาริยสัจเจสุเอวันติปาริวัตตาทวารสากาลังยถาภูทางยานัทสนาสุวิสุทังอะโหสิอะท้าหังพิขาวี ทเิวะกิโลกิสัมมาลีสัสพารานหามะเกสัสสัมะนะพารานหามิยะปัชัยยะสัทเทวะมนุสสายะอนุตัังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจญาาสิงญาณัจจปะนะมีพัสสนังอุททะปาติอาภูปามีวิ วิมุตติอายามันติมาชาตินตถิธานิปุนาภวติอิทะมะโหจะภะคะวาอันตัมานาปัญจะวะกิยาภิคุภะคะวะตภาสิตังอภินันทุงอิอมัณสะม,สมินจะัปะนะเวยยาตระ,ะมัตสัมิงทันยะ มานีอายะสมะโตโกนทันยังสักวิลาชังวีตามละธรรมะจักคุงอุทาปาีิยังจิตจิตสมุทะยะธรรมังสัพพันตังนิโลธธรรมันติปาวตติจกักภะควตาธรรมะจักเกภูมมาเทวาสัตถมนุสสาวีสุ เอตัมภควตาภาลานาสิยังอิสิปัตติมิคาเย,ยอนุตตะลังรมัจกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสามานินวะวะภาลาหามานินะวะเทวีนะวะมารีนะวะพระลันหามุนาวาเกนะจีวาโลกาสมินติภุมมานางังเทวนานังสัทธังสุตตะวัจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธามนุสสวีสุข จาตุมมหาลาชิกานังเทวานังสัตทังสุตวะตาวติงสาเทวาสัตถมนุสสาวีสุตาวติงสานังเทวานังสัตทังสุตวะยามาเทวาสัตถมนุสสาวีสุยามานังเทวานังสัตทังสุตวะสัตทังสุตวะสัตสิตาจตาเทวาสัตถมนุสสาวีสุ ตุจิตนานังเทว,วานังสัตทังสุตวานิม,มานานรตีเทว,วา,าสัตทธามนุสสาวิสุงนิม,มานานรตีนังเทวานังสัตทังสุตวานปารานิมิต่าวะสวัตตเทว,วา,าสัตทธามนุสสาวิสุขุ ปาลันิมิตาวาสวัตินางเทวานังสัตทังสุตวะปาลันหามาตายิกาเทวาสัตรมนุษาเวสุงเอตัมภะควตาภาลานสิยังอิสิปัตเนิมิคาาเยอนุตตลังธรรมะจากกรรมปวัตติตังอปปติวัตติยังสมณนีนวะพาลันหามนีนวะทีวีนวะมาลีนวะปาลันหามูนาวะ ตีนะตีวาโลคัสมินตีอิติหตีนะขานีนะตีนะมูหตีนะยาวะภาลานหามะโลกาฉัตโตอพุดคังจีอัยันจะท่าสัสหาสีโลคธาตุสังกรมปีสัมปะกรรมปีสัมปะเวทีอปปมาโนจะโอราโลโอพาโซโลกีปารุลาหูสีอตติกรามีวะ เทวานังเทวานุภาวะอัตถโภภะข้าวะอุทานังอุทานังอุทานีสีอัญญาสีวตาโพกุณทันโยัญญาสีวตาโพกุณทันโยติอิติอิทังอายะสัมมโตุกุณทานยัสสะัญญากุณทานโยตัวีวะนามังอะโหสีติ